เหรียญพิมพ์ผิดนะครับเพื่อนๆเหรียญนะครับ พิมพ์ผิดนะครับ ดูกันชัดๆช้าๆเลยนะครับ เพื่อนๆดูกันชัดๆแล้วก็ช้าๆเลยนะครับ พิมพ์ผิดกันแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ผิดกันมาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ หรือเราจะตั้งลำใหม่ก็ได้นะมาตั้งลำแบบนี้กันนะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญพิมพ์ผิดนะครับ นี่เลยช้าๆกันแบบนี้นะครับ ดูแล้วไม่งงนะครับโอเค เรามาดูกันใหม่นะครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เหรียญพิมพ์ผิดนะครับ สวยนะครับ หายากนะครับ แล้วก็จะยังไง แล้วก็จะต้องดูนะครับว่าเพื่อนๆนะครับ สนใจไหมนะครับ ใครสนใจก่อนนะครับ ทักกันมาก่อนเลยนะครับ ติดต่อกันได้ก่อนนะครับ โอนก่อนก็จะได้มีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับแล้วเพื่อนๆว่าจะติดต่อกันได้อย่างไรใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆจะติดต่อกันใช่ไหมครับ ก็ยังไงเนาะ ก็คือกดติดตามเพื่อนๆก็กดติดตามไว้นะครับพอกดติดตามเสร็จก็ไปดูใต้โปรไฟล์จะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID นะครับ พูดไอเบอร์โทรอีกละ <laughs> โอเคไม่เป็นไร หรือถ้าเพื่อนๆทำไม่เป็นนะครับ ก็ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดีจะรีบติดต่อกลับเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ บอกว่าสนใจหรือว่าชอบหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ พิมพ์มาใต้คลิปเลยนะครับ